ทุกคนเคยไหมคะ วิ่งหรือออกกำลังกายอยู่ดีๆ แล้วเกิดอาการปวดหรือเป็นก้อนแข็งบริเวณน่อง อาการเหล่านี้เรียกว่าตะคริวนั่นเองค่ะ วันนี้โรสจะมาสอนวิธีการแก้อาการและการป้องกันการเป็นตะคริวที่น่องกันค่ะ ตะคริวเกิดจากอะไร ที่พบบ่อยๆ คือการใช้กล้ามเนื้อมันนั้นมากจนเกินไป จนทำให้เกิดการหดรั้งและเกร็งได้ง่าย หรือการนั่งทำงานท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานๆ จนทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงบริเวณนั้นได้สะดวก ก็ทำให้เกิดตะคริวได้เช่นกันค่ะ หากตะคริวเกิดขึ้นตอนทำกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นกีฬา หรือแม้กระทั่งตอนนั่งเฉยๆ รวมไปถึงตอนนอนหลับ แล้วเกิดตะคริวขึ้นมาจะทำยังไง หากเกิดตะคริวบริเวณที่น่อง จะทำให้ปลายเท้าของเรางุ้มลงและจิกลงที่พื้นดิน ในกรณีนี้ให้เรากระดกปลายเท้าให้ตั้งขึ้นอย่างช้าๆ โดยที่ไม่กระตุกหรือกระชากรุนแรงมากจนเกินไป เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดการบาดเจ็บได้ค่ะ หากเราเป็นตะคริวที่น่องขวา ให้เราเหยียดขาออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นมือซ้ายให้จับไปที่หัวเข่า มือขวาให้จับไปที่ปลายเท้า หัวเข่าจะต้องติดพื้นนะคะ ส่วนมือขวาให้ดันปลายเท้าขึ้นมาให้สูงที่สุดเลยค่ะ ให้กล้ามเนื้อน่องตรงนี้รู้สึกผ่อนคลายลงไป และค้างไว้จนกว่าจะรู้สึกดีขึ้นได้เลยค่ะ ในกรณีที่หลังขาของเราตึงมากจนไม่สามารถจับได้ ให้เราใช้อุปกรณ์ข้างตัว อาจจะเป็นผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าห่มค่ะ ให้เอาผ้าคล้องไปที่ปลายเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็รูดขึ้นมาได้เลยค่ะ กระดกปลายเท้าให้ได้มากที่สุด อย่าลืมนะคะว่าหัวเข่าจะต้องติดพื้นตลอดเวลา ให้กล้ามเนื้อน่องรู้สึกผ่อนคลายเช่นเดิม ดึงค้างไว้ค่ะ จนกว่ากล้ามเนื้อน่องจะผ่อนคลายลง ในกรณีที่เรามาช่วยคนที่เป็นตะคริวนะคะ เราสามารถให้เขานอนลงค่ะ แล้วก็ยกขาของเขาขึ้นมาได้เลย เอาขาข้างที่เป็นตะคริวนะคะ วางลงที่สะโพกได้ค่ะ แล้วก็ใช้สองมือของเรานะคะ ดันปลายเท้าเขาลงไปให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ ถ้าหากเราไม่สามารถสู้แรงเขาได้นะคะ ว่าเขาเป็นผู้ชายหรือว่าเขาแข็งแรงกว่าเราเนี่ย เราก็สามารถเอาศอกของเรานะคะ ดันไปที่ปลายเท้าของเขาอย่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าหัวเข่าตรงนี้จะต้องตึงนะคะ กดค้างไว้จนกว่าเขาจะรู้สึกดีขึ้นได้เลยค่ะ ท่านี้นะคะเป็นท่ามาตรฐานของนักกีฬาทุกท่านเลยค่ะ เพราะว่าเราจะสามารถโน้มลงไปได้ทั้งตัวนะคะ แล้วก็เป็นท่าที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยค่ะ ในกรณีที่เรามาช่วยคนที่เป็นตะคริวนะคะ แล้วเขานั่งอยู่แบบนี้ เราสามารถประคองเขาให้ลุกขึ้นมายืนแล้วก็ยืดกับกำแพงได้ค่ะ ท่าที่ถูกต้องนะคะคือการนำขาข้างที่เป็นตะคริวนะคะ มาด้านหลังแบบนี้ค่ะ ส่วนขาด้านหน้าเนี่ยให้งอได้เลย แล้วก็ถ่ายน้ำหนักขาหลังไปให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วก็ให้น่องเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย โยกตัวนะคะ ไปข้างหน้าถ่ายน้ำหนักไปเยอะๆค่ะ จนกว่าเราจะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็ค้างไว้ได้เลยค่ะ หากตะคริวหายแล้วก็ควรพักก่อน เพราะมีโอกาสกลับมาเป็นสูงมาก ให้เรารักษาเบื้องต้นโดยการยืดกล้ามเนื้อ นวด และสลับประคบเย็นประคบร้อนค่ะ ถ้าหากมีปัจจัยทำให้สูญเสียเหงื่อ เช่น ออกกำลังกายหรือตากแดด ให้เราดื่มน้ำเปล่า หรือว่าน้ำเกลือแร่ เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไปค่ะ วิธีการป้องกันการเป็นตะคริวที่ดีที่สุดนะคะ คือการวอร์มร่างกายแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อก่อนทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ ท่าแรกนะคะ เราจะทำการยืดแขนก่อนเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนข้างด้วยค่ะ สิบวิเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เวลาทำนะคะ ให้ข้างแขนของเรานะคะ รู้สึกตึงด้วยค่ะ ท่าที่สองนะคะ ชูแขนขึ้นค่ะ หนึ่งแขนงอลง อีกแขนหนึ่งจับไว้ที่ศอกไว้ แล้วก็ดึงไปข้างๆค่ะ ให้ได้มากที่สุดเลย แล้วก็ค้างไว้ค่ะ พยายามเชิดหน้าแล้วก็ตัวตรงหน้าตรงไว้นะคะ ค้างไว้สิบวิเช่นเคยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทีนี้เรามายืดคอกันบ้างค่ะ ท่าแรกนะคะ ให้เอามือประสานกันแบบนี้นะคะ กดลงไปที่คอแล้วก้มลงได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ให้กล้ามเนื้อส่วนคอของเรานะคะ รู้สึกตึงเลยค่ะ ด้านซ้ายด้านขวาก็ทำด้วยเหมือนกันนะคะ กดแบบนี้ได้เลยค่ะ ค้างไว้ให้เส้นคอของนี้นะคะ แล้วรู้สึกตึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปนะคะ เรามายืดขากันค่ะ ส่วนแรกเลยก็คือยืดต้นขานะคะ โดยการที่ยกขาขึ้นมาหนึ่งข้างแบบนี้ค่ะ มือประสานกันไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ดันส้นเท้าขึ้นมาให้ชิดมากที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถโน้มตัวลงได้นิดหน่อยค่ะ ให้หน้าขาของเรารู้สึกตึง พยายามค้างไว้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ยืดหน้าขาเสร็จแล้วก็ต้องยืดหลังขาด้วย สามารถกางขาออกได้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ก้มตัวลงไปนะคะ ให้มือสองข้างเนี่ยเหยียด ให้พยายามแตะพื้นให้ได้ค่ะ ค้างไว้สิบวิเช่นเคยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และท่าสุดท้ายนะคะ ให้เราเดินไปที่กำแพงหรือว่าหาอะไรที่สามารถโยกตัวลงไปได้นะคะ ยืดขาหลังออกมาหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้า ขาหน้าเราจะงอขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักไปข้างหลังค่ะ ให้น่องของเราเนี่ยรู้สึกตึงนะคะ แล้วก็ โยกไปข้างหน้าแล้วค้างไว้สิบวิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เรียบร้อยค่ะ หากเป็นตะคริวอยู่บ่อยครั้ง ทำการรักษาเบื้องต้นแล้วยังไม่หาย กลับมาเป็นบ่อยๆอยู่ซ้ำๆ ในกรณีนี้ควรรีบไปปรึกษาแพทย์ค่ะ เพราะอาการตะคริวอาจเกิดจากตัวโรคที่แย่ลง ส่งผลให้ค่าเกลือแร่ในร่างกายผิดปกติ และแสดงออกมาในรูปแบบของตะคริวค่ะ